กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาสู่รอบรองชนะเลิศของเรานะ รอบนี้เราจะดูเอ่อระหว่างนอกับ Hagalaz นะครับผมเนื่องจากเปียวเปียและคุรามะนะคุรามะอาชีพพัดเป็นอาชีพที่ชนะกระบี่คู่นะครับตราบใดที่คุรามะเต็มที่คือยังไงก็ชนะนะผมมองว่าอย่างนี้นะนอ Hagalaz เป็นกระบี่กระบี่นะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะผมมองว่าน่าดูกว่านะดังนั้นจะดูคู่นี้ครับเหลือหนึ่งนาทีน่าจะเข้าไปชมกันเลยนะครับผม มาอยู่กับเรานะมาอยู่กับเรานะ ตอนนี้ทั้งไลฟ์สดทั้งอัดคลิปนะครับผมสำหรับคนที่อยากดูสดๆนะตอนนี้เรามีไลฟ์สดนะ เลยนะครับผม เสียงชัดไหมอยู่กับเรานะมาอยู่กับเรานะโอเคเสียงชัดเจน อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับอีกหนึ่งนาที เดี๋ยวผมขอย่อหน้าจอคอมเมนต์นะจะได้ไม่รบกวนคนอื่นนะครับเท่านี้อ้าวโอเค มาเริ่มแล้วเข้าไปรับชมกันเลยครับ น้องซีมาดูการประลองโอเค เริ่มแล้วนะครับผมกดเต็มพร้อมพูดนะตอนนี้อยู่ในฝั่งของนอกันนะครับผมเปิดขึ้นมาเดินเข้ามาลองเชิงก่อนเข้าระยะยังพิพิฆาตสำหรับ Hagalaz โยนเข้าไปแล้วนอกดบล็อกได้แต่เคาน์เตอร์ไม่ทันนะ Hagalaz กดบล็อกเหมือนกันกันโดนเคาน์เตอร์นะนอเป็นคนปาดเข้าไปได้ตอนนี้โดน stun แต่ว่าติดกดดันกดดันหลุดออกมา Hagalaz เปิดห้าทันทีแล้วสับด้วยนกตีธรรมดาตีธรรมดานอเปิดห้าสวนใช้เอ่อใช้ skill ห้าเหมือนกันโอเคตีตีตีนกไปแล้วแล้วก็ตีจาก passive แพ้แพ้แพ้โอเคกิ้งกิ้งตอกเลยโบ Hagalaz เปิดผนึกออกมาตีตีตีหมุนตีตีงัดขึ้นครับผม air combo นกจึ๊บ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 ลงมาแล้วนอกอลีแล้วตอนนี้นอกอลีแล้วเต็งติดกดดันโอเคนอปาดเข้าไป Hagalaz ติดซีซีครับผมโดนนกสับจึ๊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 บทำ damage burst damage ตอนนี้โอ้โหทั้งสองคนเลือดไหลเร็วมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นทางนอนำนะนอตีตีตี Hagalaz ปลดผนึกใกล้ขึ้นแล้วนะครับผมจากการนับของผมนะโอเคลงมาตึ๊บ Hagalaz ปลดผนึกออกมานอปลดผนึกสวนก็ Hagalaz โดนติดเกาะแตกนะ Hagalaz เลยแค่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมเรียบร้อยเก็บไปที่หนึ่งศูนย์ทางนอนะผมว่าไม่น่ามีโอกาสพลิกได้แล้วนะครับผมสำหรับ Hagalaz นะ โอเคเรียบร้อยครับนำเป็นนอนะครับผมหนึ่งต่อศูนย์ครับรวดเร็วทันใจฉับไวสมกับการเป็นกระบี่นะครับ ไปดูของจอ Hagalaz บ้างนะเมื่อกี้ Hagalaz ผมมองว่าเล่นแบบใจร้อนเกินไปนะ Hagalaz เปิดบล็อกขึ้นมาแล้วก็โยนพิพิฆาตไปแต่ว่าพลาดนอนอกกับเคาน์เตอร์ไม่ทันว่า Hagalaz เปิดห้ามาแล้วก็ใช้นกสับตีตีจาก passive แล้วก็กิ้งออกนะกันโดนนอเปิดหนึ่งนะแล้วก็หนีเลย Hagalaz ตัดสินใจได้ดีมากโดนพิษพิฆาตจากนอไปนะครับผม Hagalaz โอเคนอกำลังหาเข้ามาระยะเตรียมปาดเตรียมปาดเปิดห้าเข้ามาเลยแต่ยังไม่ตีนะไม่งั้นเดี๋ยว passive โอเคสับด้วยนกก่อนแล้วค่อยตีนะครับผมเนื่องจากเดี๋ยวจะหลุดจากกดดันนะตีตีแล้วก็เตะไปแล้วเพื่อให้ Hagalaz เกาะหลุดนะแต่เกาะเขาไม่หมดครับผมนอเลยต้องตีธรรมดาแล้วก็ใช้ skill ทุ่มจากการงัดเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ปั่น Hagalaz เกาะแตกแล้วก็ดันนกนกนก Hagalaz ปลดผนึกมาแล้วก็บล็อกทันทีกันนอปลดผนึกสวนนอปลดผนึกมาปุ๊บกดบล็อกทันทีแล้วปาดเข้าไป Hagalaz โดนเคาน์เตอร์ก่อนจาก trigger ซับซับซับ Hagalaz จะแก้เกมยังไงจะแก้เกมยังไง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้โห นอยาวเลยครับผมงัดฮาการัตเกาะลีแล้วแต่ยังโดนนกสักอยู่นะครับผมทำให้ไม่สามารถขยับได้นะลงมาแล้วโดนกดดันจากการเตะลอยนะครับผมอ๋อฮาการัตปาดเข้ามาม้วนตัวเตะลอยตี air combo ตาการัตสวนซับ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 นอห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮาการัตเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์ทุ่มลงมาทุ่มลงมานอยไปบวกหนึ่งน้อยไม่บวกหนึ่งฮาการัตเปิดห้า full combo ยัดเลยครับผมฮาการัตสามารถเลือกกลับมาได้ตอนนี้นอเหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วสับเข้าไปนอปาดเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยช็อตตัดสินยังยังยังนอเปิด skill ห้ามาเลยเพื่อได้สับนกตีตีตีฮาการัตเปิดหนึ่งมาเพื่อได้แก้ตัวฮาการัตปาดเข้าไปแล้วเฮ้ยโอ้ยนอเข้าไปโอ้โห โอ้ โหไม่พักกันเลยเหรอเฮ้ยคนพากย์เหนื่อยมึงพักกันก่อนเมื่อกี้นะครับผมเป็นช็อตที่รวดเร็วมากนะนอตัดสินใจได้เด็ดขาดมากบหนึ่งมาแล้วปาดแล้วก็ full combo ใส่เลยนะตอนนี้ยอดพีพิฆาตทั้งคู่ติดพีพิฆาตทั้งคู่นอปาดเข้าไปติด stun ฮาการัตบอลหนึ่งมาเลยแต่นอโดนปาดเข้าไปฮากาเตอร์เรียบร้อยเป็นนางนอเล่นครับนอตีตีฮาการัตติดกดดันอยู่พอกอแตกพอกอแตกพอกอใกล้ๆลีนอเปิด skill ห้าตี passive จิ๊บจิ๊บจิ๊บม้วนด้วยเรียบร้อยฮาการัตหลุดจากกดดันเพราะเกาะลีนะครับผมเปิดห้าสวนตีตีตีแล้วก็เตะด้วยนะครับผมเพื่อเอา passive นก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 ก็เอา passive จากการทุ่มลงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะปาดสวนเรียบร้อยนอเกาะแตกสองทีครับผม เฮ้ยทีเดียวแล้วว่ะโอเคนอบวกไปหนึ่งมาแล้วบล็อกด้วยฮาการะก็บวกไปหนึ่งเหมือนกันตอนไม่เข้าบล็อกนอเพราะว่านอตัดสินใจเดินออกก่อนนอเคาน์เตอร์เขาโอ้ยติดบล็อกด้วยเมื่อกี้เคาน์เตอร์เข้ามาแล้วนกเลยนะฮาการะนกสวนเหมือนกันนอปาดเข้าไปเตะลอยตีตีตีเหลาฮาการะทำยังไงฮาการะเกาะลีแล้วจะหลุดจากกดดันไหมนอทำการนกกันกดดันเรียบร้อยฮาการะปาดเข้าไปนอเคาน์เตอร์เฮ้ยนอเมื่อกี้กดบล็อกแบบ The Flash นะครับผมยังกับมาโคเลยอุ้ยเรียบร้อยตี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 ฮาการะปอผนึกมาเพื่อสวนนะครับแต่ตอนนี้ฮาการะเหลือเล็กแค่สองเปอร์เซ็นต์แล้วนะนอนอโดนไอ combo นกทุ่มลงมาจะปอผนึกไหมปอผนึกไหมพุ่งเข้ามาเรียบร้อยสามศูนย์ครับผมนอเด็ดขาดกว่ามากนะในการตัดสินใจและความเร็วของนิ้วนะได้เห็นได้อย่างชัดเจนว่านอโอ้โห agility สูงมากฮาการะได้ทำการสวนแล้วแต่นิดเดียวนะครับผมไม่จบนะจบทั้งสองคู่ตามผมคาดนะครับผมไปดูกันในรอบชิงชนะเลิศนะระหว่าง นอและคูรามะแชมป์เก่ามาดูกันว่าคูรามะจะสามารถรักษาแชมป์สองสมัยได้หรือไม่นะครับผมเป็นเซิร์ฟสามท่าเรือจีถังเจอกับเซิร์ฟสองเรือนเทปอนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ในรอบชนะเลิศสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนะครับผมเราจะกลับมาอีกทีตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ